เนี่ยตัวใครนั่งรถเมลเล่นกะเจ้าแอลยูโรกับบไปทะเลมิเตอร์เนียนกับบเอามานั่งรถเมลเล่นหลอบเมืองเนี่ยนนะใครแอลคณะอันเลยกะฮะเจ้าเฮ้ยเลยขาคิมขย่ายยอออย่างก็ย่าไปบาหันต้องมาประชดรถสนยมเฮาเลยเฮาขย่ายยะจะอีตาแต่นะเจ้าเฮาขึ้นรถเมลที่คนแน่นๆไปปิกที่ะการเฮาเลยขคานั่งรถเมลเอลฮือแผวป้ายสุดท้ายนั่งไปเรื่อยๆโดยไม่ต้องขึ้นอออย่างนะเจ้า ฮแต่ลองประธานอีคงย่บ่ได้หรอกเพราะท่านจังกะนั่งรถที่คนแปลกหน้าครับท่านจึงซอบห้องฮือเฮามาคับฮื่อตอนที่ท่านดื่มท่านคงฝืนใจขนาดเลยแต่ก็่เจ้าฮัลโหลมาละไปจะนั่งแต่กะ ก um ็บอกแล้วว <sm illi> oh, so ่า <sm> ันนี้เขาจะตั้วใจตั๋วแต่กระเจ้าเออเขาจค่าตั๋วเองเจ้าสองคนเจ้าจำนวนเงินแบบปอเจ้าสตาร์บปอเครื่องนี้มันก็บอกได้ตัวเกรเขาจ่ายเองเจ้านี่เจ้า รถเมกันนี่ถ้าจะออกแบบมาบังเกิถึงคนตัวสูงใหญ่เฮาเลยเนาะก็จับที่เพกก็ได้เจ้าโอ้โออืมเลเคคิมอย่ามานั่งอ่ะบากแลละเจ้าท่านนั่นแหะบ่เป็นอย่างเจ้าเขานั่งเองก็น่ะใช่่ม่ได้้เนะบเขาว่าจำ เหอนกันอ่ะไอตัวนั้นขาเปี้ยแต้เลยเนาะถ้าท่านจะนั่งอยู่จะอ,อี้มานั่งแตนเฮาก็ได้เจ้าหาแค่ะ,อ,ะอ่อน,นออยเน <c oughs> <c oughs> อันยอซ하ย요กดตรงนี้เพื่อไปดูซีรีส์ต่อที่มิวและอย่าลืมกดไลค์กด s u บส c คร b e กดกระดิ่งให้กับพวกเรา